สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าหากพูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกคนก็ต้องนึกถึงหน้าตาอันหล่อเหลา ซิกแพคอันสวยงามและจังหวะยิงประตูอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว หรืออาจจะนึกถึงถ้วยรางวัลที่เจ้าตัวกวาดแชมป์มาอย่างมากมายตลอดการค้าแข้ง ไม่ว่าจะเป็นกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด ยูเวนตุส หรือแม้แต่กระทั่งสถิติต่างๆที่ทำลายกันมากมาย อาทิเช่น สถิติติดทีมชาติมากที่สุดในโลก ยิงประตูทีมชาติมากที่สุดในโลก เล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุด หรือเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลในการค้าแข้งฟุตบอลอาชีพ และอื่นๆอีกมากมาย เช่นเดียวกับรางวัลส่วนตัวที่กวาดมาจนไม่รู้จะเอาตู้โชว์ที่ไหนไปวางกันแล้ว โดยเฉพาะรางวัลลูกบอลทองคำหรือบัลลงดอร์ อย่างเดียวก็5สมัยเข้าไปแล้ว ซึ่งก็บอกเลยว่าหากพูดถึงโรนัลโดก็คงยากที่จะนึกถึงเรื่องแย่ๆของกองหน้าวัย 36 ที่ทำเอาไว้ในสนาม แต่ล่าสุด The Atlantic สื่อกีฬาชื่อดังก็หาจุดอ่อนที่เป็นสถิติย่ำแย่ของโรนัลโดจนได้ เมื่อได้บันทึกสถิติว่ากองหน้าคนไหนในพรีเมียร์ลีกที่เพรสซิ่งหรือการบีบเข้าหากองหลังมากที่สุดและน้อยที่สุดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2021-2022 เป็นต้นมา สำหรับการบันทึกสถิติครั้งนี้เป็นการนำเอาค่าเฉลี่ยเฉพาะกองหน้าที่ลงเล่นไปแล้วอย่างน้อย 270 นาทีในฤดูกาลนี้เท่านั้น ซึ่งจากสถิติดังกล่าวระบุว่า โรนัลโดเป็นกองหน้าที่พยายามเล่นเกมเพรสซิ่งน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยพี่โดวิ่งกดดันกองหลังเฉลี่ย 2.7 ครั้งต่อ 90 นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นสถิติที่แย่ที่สุดในบรรดากองหน้าที่ The Athletic เก็บสถิติมา สำหรับนักเตะที่วิ่งเพรสซิ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไป 6 นัดก็คือ วิลฟรีด ซาฮากองหน้าของคริสตัลพาเลซและนิวโมไปดาวยิงของไบรตันโดยมีค่าเฉลี่ย 20 ครั้งต่อ 90 นาที รองลงมาก็เป็นเดียโกโชตากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของลิเวอร์พูลที่มีค่าเฉลี่ย 19.8 ครั้งต่อ 90 นาที นอกจากโรนัลโดที่รั้งบ๊วยในการเพรสซิ่งแล้ว กองหน้าจากทีมบรรดาหัวแถวอีกคนที่ไม่ค่อยไล่บี้กดดันกองหลังก็คือโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมของเชลซี ที่มีค่าเฉลี่ย 6.2 ครั้งต่อ 90 นาทีเท่านั้น แต่ที่น่าแปลกใจก็คืออัลลองแซงมักซิแมงกองหน้าความเร็วสูงของนิวคาสเซิลที่เวลานั่งดูเกมก็จะเห็นเจ้าตัววิ่งพล่านไปทั่วสนาม แต่สถิติบอกว่ามักซิแมงกดดันเพียง 5.2 ครั้งต่อ 90 นาที หลังอันดับรองบ๊วยของการจัดตารางครั้งนี้ จากสถิติที่ออกมาครั้งนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสถิติ ที่แสดงเห็นถึงความละเอียดของวงการลูกหนังบ้านเขาที่พยายามเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ อย่างไรก็ตามแม้ว่าโรนัลโดจะเพรสซิ่งน้อยก็จริง แต่แมนยูก็ยังอยากให้มีอดีตกองหน้าเรอัลมาดริดปักหลักอยู่ในสนามเสมอ เพราะอย่างน้อยๆก็ยังช่วยขู่แนวรับคู่ต่อสู้ แถมเจ้าตัวก็พร้อมจะปิดบัญชีพาทีมเก็บชัยชนะได้ตลอดเวลา และก็ทำให้เห็นแล้วในเกมกับบีเรอัล นิวคาสเซิลและเวสต์แฮม บอกตรงๆ การเก็บสถิติของดีแอตเลติกครั้งนี้ไม่เกรงใจพี่โดเลย จะเอาอะไรมากมายกับชายวัย 36 ปี แค่เล่นเต็มเกม 90 นาทีติดๆกันก็เกินวัยมากพอแล้ว แถมยังกลายเป็นเดอะแบกอีกด้วย แค่ไม่ไล่บอลก็คงไม่โดนว่าหรอกมั้ง โอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังทำได้แค่นำปีศาจแดง เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอเอเวอร์ตันไป 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา กุนซือชาวนอร์เวย์โดนแฟนบอลรุมสวดทั้งเรื่องดรอปคริสเตียโนโรนัลโดกับพอล ป็อกบาเป็นตัวสำรอง และเรื่องการแก้เกมที่ไม่ได้แสดงเห็นถึงกึ๋นที่ยอดเยี่ยมเลย รวมถึงเรื่องยึดติดกับมิดฟิลด์คู่กลางเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน่ ทั้งที่กองกลางแซมบ้าโชว์ฟอร์มแย่มาแล้วหลายนัด นอกจากนั้นแนวรับปีศาจแดงก็ยังเป็นปัญหา แม้จะได้ราเฟลวารานปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาเล่นร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษก็ตาม โดยหากนับเฉพาะในลีกแมนยูเสียประตูในบ้านมาแล้ว 9 นัดติดต่อกัน จ่อทาบสถิติสโมสรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1971 ที่ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้ 10 นัดติดต่อกันในรัง ขณะเดียวกันอีกหนึ่งจุดที่เป็นปัญหาในเกมรับฤดูกาลนี้ก็คือ ทีมของโซชา ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสทองในการทำประตูมากที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา โดยเสียไปแล้วถึง 13 ครั้งจาก 7 นัดที่ผ่านมา หรือเฉลี่ยอยู่ที่ 1.86 ครั้งต่อเกม ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาปีศาจแดงในยุคท้ายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมีสถิติปล่อยให้คู่แข่งได้โอกาสทองในการทำประตูอยู่ที่ 39 ครั้งเท่านั้น ในฤดูกาล 2011-2012 หรือคิดเฉลี่ยอยู่ที่ 1.03 ครั้งต่อเกม แต่ยังสู้มูรินโญ่ไม่ได้ในเรื่องนี้ โดยเสียเฉลี่ยแค่ 0.84 ครั้งต่อเกมในซีซั่น 2016-2017 สถิติการปล่อยให้ทีมคู่แข่งได้มีโอกาสทองในการทำประตูของแมนยู 10 ปีที่ผ่านมา ฤดูกาล 2011-2012 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 39 ครั้งเฉลี่ย 1.03 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2012-2013 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 40 ครั้ง เฉลี่ย 1.05 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2003-2014 เดวิดมอย 48 ครั้ง เฉลี่ย 1.26 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2014-2015 ลุยส์ ฟานกัล 52 ครั้ง เฉลี่ย 1.37 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2015-2016 ลุยส์ ฟานกัล 51 ครั้ง เฉลี่ย 1.34 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2016-2017 โชเซ่ มูรินโญ่ 32 ครั้ง เฉลี่ย 0.84 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2017-2018 โชเซ่ มูรินโญ่ 57 ครั้ง เฉลี่ย 1.50 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2018-2019 โชเซ่ มูรินโญ่ 29 ครั้ง เฉลี่ย 1.71 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2018-2019 โซชา 28 ครั้ง เฉลี่ย 1.33 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2019-2020 โซชา 50 ครั้ง เฉลี่ย 1.32 ครั้งต่อเกม ฤดูกาล 2020-2021 โซชา 61 ครั้ง เฉลี่ย 1.61 ครั้งต่อเกม และฤดูกาล 2021-2022 โซชา 13 ครั้ง เฉลี่ย 1.86 ครั้งต่อเกม โอเลกุน่าโซชาออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติคลีนชีทที่ย่ำแย่ หลังทำได้เพียงเสมอกับเอเวอร์ตันเป็น 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงสามารถเก็บคลีนชีทในนัดเดียวจาก 18 นัดหลังสุด และเสียประตูในโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกนัด หลังจากเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 1-0 เมื่อเดือนมีนาคมซีซั่นก่อน โซชาได้กล่าวถึงสาเหตุถึงเรื่องนี้ว่า เป็นเพราะทีมของเขามีช่องโหว่ในการรับมือเกมโต้กลับของคู่ต่อสู้ ซึ่งมันเกิดขึ้นอีกครั้งในเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตัน ท่ามกลางประตูที่เราเสียไปนั้น เราเสียไปนัดละลูก แต่มันมากเกินไป วันนี้พวกเขาใช้ลูกโต้กลับกับเรา เราจัดการแบบการเล่นของเกมได้ดี แต่ก็ควรรับมือกับสถานการณ์ได้ดีกว่านี้ คุณสามารถลงไปตั้งรับลึก และปล่อยให้พวกเขาครองบอลได้ วันนี้เราครองบอลมากถึง 75% และเราก็โดนโจมตีอยู่พักหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องเสียประตู และเราก็ขาดความเฉียบคมในการทำประตูที่ 2 ด้วย ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับรู้สึกประหลาดใจสุดๆ ที่ไม่ได้เห็นเจสซี่ลินการ์ดแนวรุกตัวเทพลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวในเกมเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าลินการ์ดจะไม่มีโอกาสลงสนามแม้แต่นาทีเดียวในเกมที่แมนยูเสมอเอเวอร์ตัน ความจริงเขาควรได้ออกสตาร์ทตั้งแต่นาทีแรกด้วยซ้ำ เมื่อวานนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าอยากเห็นลินการ์ดกับคาวานี่ลงเป็นตัวจริง แล้วสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกัน พอนัดที่ชนะเบียเรลสองคนนี้เล่นดีมาก ความจริงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ลินการ์ดมีเวลาในสนามน้อยเพราะถูกเปลี่ยนลงมาตอนใกล้จบแล้ว แต่เขามีอิทธิพลต่อการบุกของแมนยูสูงมากจนเรียกได้ว่าทุกจังหวะที่ขยับตัวนั้นช่วยทีมมีลุ้นประตูอยู่เรื่อยแม้แต่จังหวะที่ล้มอยู่หน้าปากประตูก่อนโรนัลโดจะยิงได้ก็ตาม นอกจากนั้นแล้วในเกมอื่นลินการ์ดก็ทั้งยิงเองและแอสซิสต์ช่วยทีมได้ประตูสำคัญสำคัญมาตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาล ฉะนั้นในวันที่โรนัลโดป็อกบาถูก drop เป็นตัวสำรอง ผมก็แค่หวังว่าเขาควรจะได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่นก็เท่านั้น